มีคำถามถามมาว่า อาจารย์ xmax สองพันยี่สิบสาม แก้ปัญหาแล้ว หลอดไฟ เอฟ ไอ ยังติดค้าง ลบได้ไหม แล้วถ้าจะลบต้องทำยังไง ไปชมกันครับ แล้วมาดูท้ายคลิปคำอธิบายเพิ่มเติมครับ
นี่ครับ xmax สองพันยี่สิบสาม นะครับ แผ่นกล้องเลยเออมาดูกันนะครับว่าติดอะไรครับ มิเตอร์ โอ ทู เซนเซอร์หนึ่งผิดปกตินะครับ ดูครับไฟครับ ลบแล้วครับ
จากคลิปก็คงเห็นแล้วนะครับว่าลบไฟที่ติดค้างได้ ขอย้ำนะครับ เป็นปัญหาที่เป็นอดีต นั่นหมายความว่าต้องแก้ไขแล้ว อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สอง xmax สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้เป็นตัวระบบที่ใช้เป็นระบบ โอ บี ดี หมายถึงระบบการสื่อสารมันงั้นเจ้าตัวด็อกเตอร์ตัวเปล่าตัวเดิม ซึ่งเป็นระบบ K-Line ก็ไม่สามารถที่จะลบได้ และเจ้าตัวด็อกเตอร์จะต้องใช้ร่วมกับตัว โอ บี ดี ทู นะครับ และจะต้องอัปเกรดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดหก นะครับ จึงจะทำการลบไฟที่ติดค้างได้ สรุปลบได้ครับ แต่ต้องมีตัว โอ บี ดี ทู ที่เป็นตัวมาต่อเพิ่ม และรวมไปถึงต้องอัปเกรดครับ ที่สำคัญอย่าลืมมันเป็นปัญหาในอดีตนะครับ ถ้าเป็นปัญหาปัจจุบันลบไม่ได้ ต้องแก้ไขก่อนสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยสำหรับคนที่ยังไม่กด ส่วนคนที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ